สวัสดีจ้า อ่า มื้อนี้ก็มาแปลกๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ พามาเลี้ยงแพะเด้อจ้า มาเลี้ยงแพะกับน้องแก้มเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงแพะกับน้องแก้ม อ่า เล่นกับแพะเนาะจ้าเนาะ ชมบรรยากาศ อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนาไปพร้อมเนาะจ้าเนาะ ชมป่าอ้อย มีภูเขาล้อมเนาะจ้าเนาะ อ่า ป่าทุ่งนาเราธรรมชาติจ้า แบบธรรมชาติ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ อ่า ข้างๆก็จะมีป่าอ้อยเนาะจ้า จะมีป่าอ้อย ทุ่งนาจ้า ทุ่งนา บรรยากาศดีเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศดี มื้อนี้ก็เลยเอามา อ่า ให้พี่ให้น้องรับชมนำกันเนาะจ้าเนาะ อ่า มาเลี้ยงแพะจ้า มาเลี้ยงแพะกับน้องแก้มเนาะจ้าเนาะ อ่า น้องแก้มจะพามาเลี้ยงแพะมื้อนี้ เว้าเรื่องแพะเนาะจ้าเนาะ เว้าเรื่องแพะก็เริ่มแรกก็ซื้อ ซื้อมาเลี้ยงจ้า ซื้อมาเลี้ยงจาก อ่า ประมาณสิบตัวจ้า สิบตัว ซื้อพ่อพันธุ์มา มาตัวหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้วจ้า เลี้ยงมาได้ปีหนึ่ง เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งเนาะ ตอนนี้แพะก็ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะ ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆ ได้หลายเติบแล้วจ้า
แม่รู้เรื่องแย่
เหมือนแพนด้าหาแพนด้าไป
แพนด้าแพนด้าแพนด้ามันคือ
จ้า ตอนซื้อมาก็แพะก็มีลูกอยู่สองตัวเนาะจ้าเนาะ มีลูกอยู่สองตัวก็เลยเขาก็เลยแพร่ แพร่พันธุ์ขยายไวเนาะจ้าเนาะ อ่า ก็บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงหยังดอกจ้า เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงตามธรรมชาติก็คือ อ่า กินหญ้าจ้า ปล่อยให้กินหญ้า ยามมื้อเช้าก็เทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ยามมื้อเช้าก็เทื่อละสองสามชั่วโมงจ้า แล้วก็ตอนแลงอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ตอนแลงอีกเทื่อหนึ่ง ยามมื้อแลง อ่า บางเทื่อก็ยากงานก็ แจกเอาตัดกฐินจ้า ตัดกฐินไป ใส่ไว้ในคอกให้เขากินแล้วก็จะปล่อย จะปล่อยมื้อละเทื่อจ้า อ่า ถ้ามื้อใด พอมีเวลาแหน่ก็จะปล่อยมื้อละสองเทื่อเนาะจ้าเนาะ เช้าแลงเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะจ้า เลี้ยงแบบธรรมชาติจ้า เลี้ยงแบบธรรมชาติ ปล่อยทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ แพะเขาจะตั้งท้องอยู่ห้าเดือนเนาะจ้าเนาะ ห้าเดือนเขาจะ อ่า คลอดหรือจะออกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ บางเทื่อก็ได้ตัวหนึ่ง บางเทื่อก็ได้แฝดเนาะจ้าเนาะ อ่า แล้วแต่เนาะจ้า อ่า แพะก็จะมีขายออกไปนำ แล้วก็ซื้อเข้ามานำเนาะจ้าเนาะ อ่า เวลา เติบโตมาเราก็ขาย เอาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้เนาะจ้าเนาะ เลี้ยงเสริมอาชีพหลักเราไปพร้อม อีกอาชีพหนึ่งเนาะจ้าเนาะ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะจ้า ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ อ่า คลิปวิดีโอบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยไว้เนาะจ้าเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ไปชม อ่า น้องแก้มกับน้องแพะนำกันเนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
พี่เร็ว เบลวันนี้
บิล แพนด้า
นะง่ายหน่อยยุ
แพนด้าเงยหน้าด้วย
นี่นะเพนด้าเพนด้าเพนด้า
มันกินหญ้าด้วย
เพนด้าครับเพนด้า ถ่ายตัวเดียวกันนะ ถ่ายตัวเดียวกัน
กินหญ้าด้วย
อยากไปหาตัวเล็กอ่ะ แม่อยากไปหาตัวเล็ก แม่อยากไปหาตัวเล็ก
อืมย่างไปย่างไป
อ่ะ อืม
แก้มย่างไปมันก็ย่างหนีซะหน่อยน่ะ
เป็นยังอ่ะ
มันย่านคนน่ะ
เบ๊ะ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 
หันมา โอ้ย ยกโป๊ะ